เริ่มต้นปีแบบนี้เรามาวางแผนทางการเงินเพื่อสุขภาพทางการเงินที่ดีตลอดชีวิตของเรากันดีกว่าค่ะ การวางแผนทางการเงินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ในช่วงต้นปีแบบนี้เรามาวางแผนทางการเงินกันค่ะ สิ่งแรกที่สำคัญก่อนการวางแผนทางการเงินคืออะไรคะพี่หลี
ค่ะ สำหรับ เอ่อ การวางแผนทางการเงินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่หลายๆคนเนี่ยละเลย
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่อยากจะให้ทุกคนมาดูก็คือตรวจสอบกระเป๋าตังเราก่อนนะคะ
ค่ะ
เอ่อ กระเป๋าตังเรามันก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็ดูถึงหนี้สินด้วยนะคะ
อืม
แยกประเภททรัพย์สินให้มันเป็นไปตามสภาพคล่องเลยนะคะ ไล่มาตั้งแต่เงินฝากธนาคาร เงินฝากออมทรัพย์ประจำ
อืม
ใครมีสลากออมสินก็เอาใส่มานะคะ แล้วก็ เอ่อ มีเงินลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกกองทุนใน ในประเทศต่างประเทศนะคะ แล้วก็การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านรถที่ดินเอามาใส่ไว้ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เป็นราคาตลาดนะคะ
อืม
เพราะว่าเราซื้อของไปเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้มันอาจจะงอกเงยขึ้นแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะหดลงก็ได้ <laughs> มันก็บางอย่างมันก็ราคาก็ลดลง
ค่ะ
บางอย่างก็ราคาก็สูงขึ้น เราตีมูลค่าให้เป็นราคาปัจจุบัน แล้วก็ เอ่อ จัดกลุ่มทรัพย์สินให้ดีนะคะ ว่าแยกเป็นกลุ่ม แยกเป็นประเภทแล้วเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ ในทางกลับกันเนี่ย เรามาดูฝั่งซ้ายเสร็จ เราก็ไปดูฝั่งขวาด้วย ก็คือหนี้สินนะคะ
ค่ะ
หนี้สินของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้บ้านหนี้รถเนาะ
ยังผ่อนไม่หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ผ่อนไม่หมดใช่ ก็เอารวบรวมมานะคะ
ค่ะ
แล้วเราดูว่า เอ่อ ทรัพย์สินเรามากกว่าหนี้สินเยอะขนาดไหน
ในส่วนของทรัพย์สินหนี้สินยังมีในส่วนอื่นอีกไหมคะที่บางคนเนี่ยอาจจะละเลยแล้วก็ลืมไปค่ะว่าตัวเองมีอยู่
ค่ะ จริงๆทรัพย์สินกับหนี้สินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนาะ แต่เรื่องที่สำคัญพอๆกันก็คือ เอ่อ เรื่องของการดูแลความเสี่ยงของชีวิตเรากับคนในครอบครัวนะคะก็คือ
อืม
ดูเรื่องของประกันค่ะน้องมุก
อืมค่ะ
เพราะว่าเรื่องประกันนี่หลายๆคนละเลยไม่มี เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีบ้างหรือว่ามีประเภทไหนบ้างเงี้ย เราควรรวบรวมมานะคะว่าเรามีประกันชีวิตเท่าไหร่ มีประกันอุบัติเหตุเท่าไหร่ มีประกันสุขภาพเท่าไหร่ ตัวนี้มันจะเป็นช่องโหว่ ต้องเรียกว่ารูรั่วของครอบครัวนะคะถ้า
อืม
เราไม่มี เอ่อ ตัวนี้ไว้รองรับความเสี่ยงต่างๆนะคะ ดังนั้นเราก็ถือโอกาสในปีนี้นะคะ มาตรวจสอบวงเงินนะคะ ว่าที่เรามีกรมธรรม์กันอยู่เนี่ย มีกี่แบบ แล้วก็มีจำนวนวงเงินเท่าไหร่ ความคุ้มครองมันพอไหมนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะดูให้ครบถ้วนทุกด้านค่ะ สำหรับต้นปีนี้
หลังจากตรวจสอบทรัพย์สินหนี้สินที่เรามีแล้วขั้นตอนต่อไปควรทำยังไงกันดีคะพี่หลี
ค่ะ ขั้นที่สองก็เป็นเรื่องการจัดการแล้วค่ะ นะคะ คำว่า คำว่าจัดการเนี่ยก็ต้องจัดการทุกเรื่องนะน้องมุก มีสามส่วนก็ต้องจัดการทั้งสามส่วน
ค่ะ
ตั้งเป้าหมายให้ดีในเรื่องของการจัดการทั้งสามส่วนนะคะ
ค่ะ
อ่า เป้าหมายในเรื่องของการจัดการในเรื่องทรัพย์สินก็คือการสร้างผลตอบแทน เพราะว่าทรัพย์สินไหนที่มันไม่สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเรานะคะ มีทิ้งไว้ก็ สู้เงินเฟ้อไม่ได้ การสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับทรัพย์สินก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของ เอ่อ หนี้สินนะคะ ก็ต้องรีบไปบริหารจัดการนะคะ หลายๆคนมีหนี้แล้วก็ลืม แล้วก็ทิ้งไว้ไม่ไป ไม่ไปบริหารจัดการ แล้วก็ดอกเบี้ยก็สูงขึ้นทีนี้มันก็มีเรื่องของการรีไฟแนนซ์นะคะ
อืม
น้องมุก
ค่ะ
เทคนิคของการรีไฟแนนซ์เนี่ย เอ่อ ธนาคารสถาบันการเงินเนี่ย เขาจะให้ดอกเบี้ยต่ำๆเราประมาณ สามถึงห้า ปี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำผลตอบแทนให้มันต่ำลง สร้างภาระหนี้สินให้ต่ำลง แล้วก็ไปจัดการเรื่อง รีไฟแนนซ์นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ทำทุก สาม ปีหรือว่า ห้า ปีไปเลยค่ะ แล้วก็หนี้สินเนี่ยมันมี
ค่ะ
สอง แบบ หนี้สินดีกับหนี้สินเลวนะคะ หนี้สินดีก็คือเราเอามาซื้อสินทรัพย์ที่เราใช้ที่อยู่อาศัยหรือว่าเอาไปลงทุน อันนี้เรียกว่าหนี้สินดีนะคะ แต่หนี้สินที่ไม่ดีก็คือเอาไปใช้ฟุ่มเฟือย
อืม
เอาไปเดินทางทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า
ค่ะ
เอาไปใช้ในเรื่องการซื้อของอะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าสุดท้ายมันก็คือเป็นภาระทางการเงินของเรานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของ เอ่อ ประกันเราก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันนะคะ ว่าเป้าหมายในการที่เราจะให้ครอบครัวเราเนี่ยมี เอ่อ ความปลอดภัย การดูแลตรงนี้เนี่ยเราต้องดูเป็นความจำเป็นของแต่ละ แต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวนะคะ อันนี้ทั้งสามส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้ามาปรับแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ครบทุกเรื่องนะคะ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราตั้งเป้าหมายแล้วถ้าเรามีความคาดหวังที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะคะพี่หลีเราควรจะทำยังไงต่อไปดีคะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาถึงเรื่องสามนะคะ เรื่องสามก็คือเรื่องของ เอ่อ การจัด asset allocation เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนมีเงินมีเป้าหมายแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะละเลยในเรื่องนี้ แล้วก็อาจจะเอาเงินเทไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบว่าเสี่ยงต่ำสุด
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเสี่ยงสูงสุดไปเลย อย่างเช่น มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งสัก ห้าแสน ถึงล้านบาท หรือว่า สองล้านบาทพอเห็นอะไรเข้ามา มีโอกาสอะไรเข้ามาก็เอาไปลงทุนเลยโดยที่ไม่มีการจัดสัดส่วนที่เหมาะสม
อืม ค่ะไม่กระจายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่กระจาย ใช่ ตรงนั้นมันก็จะเป็นความเสี่ยงของเงินที่เรามีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองในเรื่องของความสามารถในในการรับความเสี่ยงของเราด้วยประกอบกัน แล้วก็ทำสัดส่วนการลงทุนที่มันเหมาะสมกับตัวเองค่ะ
มาถึงข้อที่สี่กันนะคะกับการวางแผนทางการเงินที่ดีข้อที่สี่คืออะไรคะ
ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เรามีทรัพย์สินหนี้สินดูสำรวจกระเป๋าเราแล้วนะคะ เราก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วยค่ะน้องโม เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
พฤติกรรมของเราก็จะสะท้อนถึงสิ่งที่เราจะมีในอนาคต ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ตอนนี้เนี่ยมันจะสร้างมาเติมเงินให้กับเราได้หรือเปล่าก็อยู่ที่พฤติกรรมของเราอะนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็กู้เงินมา ตรงนั้นนี่ก็เป็นหนี้ก้อนใหญ่ติดตัวมาด้วยนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรีบใช้ให้หมดนะคะ อันนี้เป็น เป็นเรื่องของพฤติกรรมที่ต้นปีมาเนี่ยเราปรับเลยนะคะ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นพฤติกรรมที่ เอ่อ ส่งผลให้เราไม่มีเงินออม แล้วก็เงินที่เรามีของเก่ามันก็จะหมดไป ของใหม่ก็ไม่มาเติมค่ะ
ค่ะพี่ลีแล้วอย่างนี้ผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการเงินเนี่ยเขามีบุคลิกแล้วก็พฤติกรรมยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้เราเอาคนดังระดับโลกมาเป็นไอดอลเราเนาะ เพราะว่าเราจะได้มีแรงจูงใจในการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเหมือนเขาอะนะคะ
ใครคะพี่ลี ค่ะ
ก็คนแรกก็จะเป็น เอ่อ เจฟ เบซอส นะคะ เจ้าของ Amazon นะคะ เขาบอกเจฟ
อืม
เบซอส เนี่ยอ่านหนังสือ สามสิบ นาทีต่อวันเลยนะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะตื่นเช้ามากเลยค่ะ ตื่นตีห้าน้องมุกตื่นได้ไหม
โอ้ ทุกวันเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ เขาตื่นตีห้า แล้วก็นอนให้เพียงพอด้วยแปดชั่วโมง
อืม
ดูเขาเป็นคนที่มีวินัยเนาะ
ค่ะมากเลยค่ะ
มันสะท้อนมาหมดเลยนะคะ แล้วก็มองไปเรื่องของอนาคตตลอดเวลา อันนี้เป็นเจฟ เบซอสนะคะ
อืม
ถ้าเรามาดูอีกคนหนึ่งก็คือ อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ นี่ก็ไม่ได้ต่างจากเจฟ เบซอส เท่าไหร่เลยนะคะ ก็คืออ่านหนังสือบ่อย แล้วก็สามารถที่จะวางแผนอะไรล่วงหน้าอยู่ตลอดเวลาสำหรับทุกเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ตื่น เจ็ดโมง ตื่นสายกว่าเจฟ เบซอส
<laughs> นิดนึงนะคะ
<laughs> แต่ก็ตื่น เจ็ดโมงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ มีเป้าหมายตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ถ้าเป็นนักลงทุนชื่อดังระดับโลกก็เป็น วอร์เรน บัฟเฟตต์ เนาะ
อืม
วอร์เรน บัฟเฟตต์ นี่จะอ่านหนังสือ ห้าร้อย หน้าต่อวัน
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก วอร์เรน บัฟเฟตต์ นี่เราจะเห็นชีวิตการดำเนินงานของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าเขามีความสม่ำเสมอในเรื่องของการหาความรู้เกี่ยวกับเอ่อ
อืม
สิ่งที่เขาเข้าไปลงทุนน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอ่านหนังสือเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยทำให้เราได้ใช้ความคิดกับตัวเอง แล้วก็มีโอกาสที่จะมองอะไรต่างๆได้โดยที่ไม่มีคนอื่นมารบกวนความคิดเราอะนะคะ อันนี้ก็สำคัญมาก แล้วก็ เอ่อ มีการแบ่งงานให้คนอื่นทำเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จก็อย่าทำงานคนเดียวนะคะ
อืม
มีอะไรก็มีผู้ช่วย มีคนที่ เอ่อ มาช่วยเหลือเราด้วย เราจะได้ทำงานได้ประสบความสำเร็จไวขึ้น แล้วก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นนักลงทุนระดับโลกที่เราสามารถที่จะใช้เขาเป็นแบบอย่างในเรื่องของการดำเนินชีวิต แล้วก็ปรับใช้ เอ่อ ในชีวิตของเราได้ค่ะ
ก่อนจะไปถึงข้อที่ห้านะคะ เรามาทบทวนข้อที่หนึ่งถึงสี่กันก่อนดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง กับข้อที่หนึ่งค่ะ ทรัพย์สินหนี้สินมีอะไรบ้าง ข้อที่สองตั้งเป้าหมายการลงทุนค่ะ และข้อที่สามจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสม ข้อที่สี่ก็คือปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ และในส่วนของข้อที่ห้าคืออะไรคะพี่หลี
ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็แผนที่เราทำไปแล้วนะคะ น้องมุกเราก็ต้องมีการทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ
อืม
ทีนี้การทบทวนอย่างสม่ำเสมอตัวนี้เนี่ยเราควรจะอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาการลงทุนเข้ามาเป็นตัวช่วยเรานะคะ
ค่ะ
แผนของเราเนี่ยมันเป็นแผนต้องเรียกว่าตลอดชีวิตของเรานะคะ มันเป็นการลงทุนเพื่อเป้าหมายก็คือยาวๆไปจนถึงเราเกษียณนะคะ ดังนั้นแผนทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบ ต้องมีการทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
พอถึงปีนี้เสร็จกลางปีปลายปี เราก็มาทบทวนกันอยู่เรื่อยๆ
อืม
ก็จะทำให้การลงทุนของเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทางเลือกและโอกาสการลงทุนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราเองในฐานะที่ไม่มีความรู้ความสามารถหรือว่าเราต้องทำงานประจำตัวนั้นเนี่ยการมีตัวช่วยในการให้คำปรึกษาเนี่ยมันก็จะเป็นการทำให้แผนเราไปถึงเป้าหมายได้อย่างดีค่ะ ค่ะน้องมุกคะ ก่อนที่จะจบเนี่ย ทางพี่ลีอยากจะพูดถึงว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาแตกต่างจากคนทั่วไปยังไงนะคะ ก็มีสี่เรื่องสำคัญเลยนะคะที่
ค่ะ
เราจะได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเรานะคะว่าเราทำอะไรที่เราจะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ค่ะพี่ลี
เรื่องแรกก็คือการตั้งเป้าหมายค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จต้องมีเป้าหมายนะคะ ไม่งั้นเราก็ไม่มี road map ไม่มีแผนที่ในการนำทางเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อันเรื่องที่สองก็คือเอ่อต้องเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เราอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ เราต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว แล้วเราก็เป็นคนที่หาความรู้ตลอดนะคะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่า reskill upskill เรื่องนี้สำคัญมากๆสำหรับ คนในยุคนี้นะคะ อันที่สามก็คืออ่านหนังสือทุกวันนะคะ การอ่านเป็นการเติมความรู้ให้กับเรานะคะ การศึกษาหาความรู้เป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะได้หาโอกาสใหม่ๆ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อหาโอกาสการลงทุนดีๆให้กับตัวเราได้นะคะ เรื่องที่สี่ก็คือ พูดถึงเรื่องไอเดียใหม่ๆ
ค่ะ
ความคิดใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ คือพยายามมองหาเรื่องเหล่านี้ตลอดเวลานะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งตรงข้ามดีไหมคะ
ค่ะพี่ลี
ว่าคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไรนะคะ มันก็เป็นสี่ข้อที่ตรงข้ามกันนะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมาย ค่ะ คนที่ไม่ไม่มีเป้าหมายก็คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหน จะทำอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนไม่มีแผนที่นำทางให้กับชีวิตเรานะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือชอบคิดว่าตัวเองรู้เรื่องไปทุกอย่าง
อืม
อันนี้เลยทำให้เราไม่อยากจะหาความรู้อะไรเพิ่มเติม เพราะว่าพอเห็นอะไรก็อ๋อรู้ละ อันนี้รู้ละ
แล้วก็ไม่สนใจใช่ไหมคะ
ไม่สนใจค่ะ อันนี้ก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะคะ อันที่สามก็คือ เป็นคนที่ชอบอยู่กับความสนุกสนานความบันเทิง <laughs> ค่ะ
ค่ะ
วันๆก็ดูความบันเทิงเป็นหลักอะนะคะ ไม่ใส่ใจในเรื่องการหาความรู้ อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานเนาะ แต่สุดท้ายเนี่ยความสนุกอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันไม่สร้างเงิน
ค่ะพี่ลี
แล้วแถมมันจะเสียเงินด้วยใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราสูญไปมันก็คือเวลาที่สูญเปล่ากับเรื่องความสนุกสนานนะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องที่สี่ก็คือสังคมไทยตอนนี้เป็นเยอะเนาะ พูดเกี่ยวกับเรื่องคนอื่น รู้สึกไหมคะว่าเราจะชอบวิจารณ์คนนู้นคนนี้
อืม
คนนู้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง แล้วเราเสียเวลาในการที่จะไปดูคนอื่นมากกว่าที่ดูเราเองนะคะ เอ่อ วันนี้เรากลับมาดูตัวเราเองดีกว่านะคะ เราไม่ต้องไปนั่งวิจารณ์คนอื่นว่าเขาเป็นยังไง เขาดียังไง เขาแย่ยังไงนะคะ เรามาวิจารณ์ตัวเรานี่แหละว่าเรามีอะไรที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันน่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เรา เอ่อ ก้าวสู่การเป็น เอ่อ คนที่มีความร่ำรวยได้ มีฐานะที่มั่งคั่งมั่นคงได้อะค่ะ
และนี่คือ ห้า ข้อการวางแผนทางการเงินที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งประสบความสำเร็จเร็ว และสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดนะคะ สนใจปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงิน สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกับเราได้ที่ at Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้าน สำหรับวันนี้มุกกับพี่ลีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ